안녕하세요 ยาอิมิดา สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เดือนพฤษภา หน้าร้อนละ ออกไปข้างนอกมา อากาศร้อนมาก เลยอยากกินไอศครีมไอติมบ้านเรา แต่ก็ไม่รู้จะกินอันไหนดี เลยเลือกไม่ถูก เลยตัดสินใจซื้อมาแบบทุกอันเลย ทุกอย่างเลย ทุกรสเลยที่มี ก็จะเยอะหน่อย แต่ก็จะลองดูว่าอันไหนจะอร่อย ยายให้ถุงมาด้วย ซื้อที่มาร์ทดูเบโล ซื้อมาหลายอย่างมาก มีประมาณสามราคา คร่าวๆนะครับ สามราคา อันนี้ประมาณอันละห้าร้อย ห้าร้อยวอน เงินไทยก็ หนึ่งพันวอนก็ยี่สิบหกบาทตอนนี้ ก็เท่ากับประมาณสิบ สิบสามบาท อือฮึ อันนี้ หนึ่งพันวอน ไอศครีมโคน หนึ่งพันวอน หนึ่งพันสามร้อยวอน แล้วแต่ ถ้าเป็นโคน อันนี้ก็หนึ่งพันวอนเหมือนกัน เยอะครับ ทั้งหมดซื้อไปประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยวอน ก็พันกว่าบาทหน่อยๆ เบ็ดเงินอยู่ที่สามสิบแปดกว่าๆอันนี้เอาแต่รสเฉพาะที่แปลกๆนะครับ ไม่ที่เมืองไทยไม่มีอะไรอย่างเงี้ย หารสแปลกๆที่มาทาน เพราะว่าถ้าเอาซ้ำก็มันก็จะไม่หนีจากบ้านเราก็เลยเอาเป็นบลูเบอรี่ อันนี้ก็ภาษาอังกฤษก็เป็น frozen yogurt blueberry ของ บิงคูเล บิงคูเล ของแบรนด์บริษัท บิงคูเล บิงคูเล อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ชาเขียว green tea choco ชาเขียวกับช็อกโกแลตคู่กันนะครับ ชาเขียวช็อกโกแลต อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่มารู ไอศครีมเชอร์รี่มารู ก็มาลองดูกันว่าในแต่ละราคา อันไหนจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเรียงราคาให้ดูนะครับว่าอันไหนเท่าไหร่ อันนี้ห้าพัน อันนี้กลุ่มราคาห้าร้อย ห้าร้อยวอน ห้าร้อยวอนเยอะมาก หมดตู้ก็ อันนี้ของเฉพาะที่มาร์ทดูเบโลนะครับ ที่อื่นอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือค้นมาหมดตู้แล้ว นี่ยาย พนักงานแคชเชียร์ก็ถามว่ากินคนเดียวเหรอ <laughs> แต่ว่ากินกับเพื่อน ส่วนอันนี้อันละหนึ่งพันอันนี้ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาแยกให้ดูว่า เอ่อตัวพีคของ ที่ถูกใจที่สุดของ ราคาห้าร้อย อันไหนอร่อยตามใจผมนะ ส่วนอันนี้หนึ่งพัน หนึ่งพันก็จะมีกลุ่มแซนด์วิชก็มีนะครับแซนด์วิชแซนด์วิชอ่าแซนด์วิชมีอยู่ อันนี้ก็รวมกันเลย แล้วก็มี มีปลาด้วย ปลานี่ก็รวมไปในแซนด์วิชแล้วกันเพราะมีไส้ถั่วแดง แต่ก็อยู่ในกลุ่มราคาหนึ่งพันเหมือนกันแต่ก็แล้วก็มีโคน โคนก็จะมี สามสี่โคนอันนี้โคนแบบนี้ก็จริงๆก็มีสตรอเบอรี่แต่ว่าวันนี้ไม่เจอได้มาแค่ช็อกโกแลตอันเดียว โคนแบบนี้ก็มีอันนี้ก็หนึ่งพันเหมือนกัน นี่ก็เป็น โคนกลุ่มสายโคนอันนี้กลุ่มแซนด์วิช ราคาเท่ากัน หนึ่งพัน แต่อันนี้ ห้าพัน โอชนอน โอเพกอนชอนอน โอชนอนเน่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะเริ่มรีวิวก่อนว่า เอาเอาที่ห้าร้อยก่อนว่าตัวไหนจะน่ากินตอนนี้เดี๋ยวเก็บใส่ตู้เย็นก่อน เพราะมันเยอะดูไม่ถูกว่าจะกินอันไหนมันจะงงว่าอันนี้ชิมแล้วยังไม่ชิม ก็ ตู้เย็นบ้านใครยังไม่มี เอ่อเยอะก็แนะนำครับผม ตู้เย็นเล็กๆของเกาหลีของเกาหลี นี่มาดูกันว่า จะเป็นยังไง มาเริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อนสตรอเบอรี่ ก็ ไม่รู้เข้ากันยังไงอ่าเขียนว่า โซ เอ่อโจสึ โจสึ มัน ปลาฉลามสตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันคืออะไร มันมันจะมันเกี่ยวกันอะไรกับปลาฉลาม โอ้กรรไกร แรงมากตัดไม่ถูก โอ้เป็นรูปฉลามครับผม เป็นรูปนี้นี่ฟันฉลามนี่เป็น เป็นปากฉลามนะนี่ฟันรอยฟันเขี้ยวของฉลามเป็นลักษณะทรงทรงฉลามอือฮึเป็นรูปทรงเฉยๆ ไม่เกี่ยวอะไรแต่ว่าเป็นรูปทรงอันนี้ก็จะมีรอย สีสตรอเบอรี่น่าจะเป็นสีชมพูนี่เป็นสตรอเบอรี่มาตัดดูครับว่ามีอะไรข้างใน อ่าใช่จริงๆด้วย ข้างในก็เป็น layer นะ two layer แต่ไม่เห็นส้มนะมันมีบอกว่ามีสามอย่าง ก็มองออกแค่เป็นสีเทา ของอ่าผิวฉลามแล้วกัน แล้วก็สตรอเบอรี่สีชมพู ชิมรสชาติครับ อือหือ เซลซือเซลซือบาร์บาร์ก็คือเป็นแท่งบาร์ภาษาอังกฤษครับเลย ลักษณะเหมือนเหมือนยาหวานเด็ก ต่อไป ส้ม ส้มก็จะเป็น อ่าเขามีคำนี้คำว่าส้มครับขยุนขยุน เซงฮยุน แชงคยุนอืมอือหือ อันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแปลอะไร แต่ขยุนนี่คือส้มแน่นอนส้มเกาหลี อ่ะ อืม ส้ม ส้มแบบ กลิ่นแบบวิตามินซีครับ เหมือนเรากินวิตามินซี เย็นๆหวานๆประมาณนั้น ต่อไปอันนี้เป็น rare item ของเกาหลีเลยเมโลน่ามังโก ไม่รู้ว่าเมโลน่าคืออะไร แต่ก็เป็นยี่ห้อเดิมครับบิงคิเล บิงคิเลโอ้มีเยอะอยู่บิงคิเลเจ้านี้ได้มาเยอะอ๋อแท่งสวยด้วย แท่งสี่เหลี่ยม อัดแท่งมาสวยสีสวยด้วย เป็นไม้นี่ครับแบบนี้เลยสี่เหลี่ยมสวย น่าจะเป็นดูจากไส้แล้วก็จะเป็นอ่าก็เริ่มอ่อนแล้วเพราะซื้อมาจากขี่จักรยานมาไกลอยู่ ไปซื้อยกกระเป๋ามาเต็มกระเป๋าได้แค่นี้อืม มะม่วง นุ่มๆครับ อันนี้ก็ถือว่าได้แต่ว่าถ้าเราเทียบกับคือเขาก็ยังไม่เกาหลีเขาก็ไม่รู้เหมือนกับว่าเขายังไม่เข้าถึงมะม่วงจริงๆบ้านเราเพราะว่าบ้านเรากินไอศกรีมข้าวเหนียวมะม่วงกัน ก็จะต่างไปอีก ก็นุ่มๆกลิ่นเป็นกลิ่นมันไม่มีเนื้อมะม่วง ต่อไป อันนี้คือชัดเจนซูบักก็คือแตงโมซูบักบาร์อันนี้เป็นของลอตเต้แล้วครับอ่าสวยครับ มีผิวด้วยรายละเอียดแน่นมาก ผิว ผิวสีเขียว เนื้อสีออกแดงๆ แล้วมีช็อกโกแลตเป็นเม็ดด้วยนะ รายละเอียดมาก เม็ดในเม็ดสีช็อกโกแลตก็ยังมีสีขาวปนเหมือนกับเป็นเม็ดจริงๆ หรือว่าไม่แน่ใจว่าเม็ดแตงโมจริงๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตแต่งเอาตามรูปเหมือนเปียบเลย บาร์เหมือนกันชิมด้านปลายอืมกลิ่นของพืชสีเขียวเมลอนครับกลิ่นของเมลอน เป็นกลิ่นแตงเมลอน รสชาติหวานนิ่มๆ เมลอนมาหน่อยๆอืมอันนี้ก็หอมหอมแต่ไม่หวานมาก สามอันยังไม่มีอะไรหวานมาก แต่สองตัวมะม่วงกับไอ้ฉลามตัวนั้นรู้สึกว่ากลิ่นจะเหมือนกลิ่นยาเด็กประมาณนั้น อีกตัวเป็นของลอตเต้ครับ ลอตเต้ก็เป็น อันนี้อ่านว่าดวจีอ๋อดวจีชวจีดวจีดวจีดวจีแปลว่าหมู ก็คือหมูบาเลย เป็น Crispy Crunch Crispy Crunch Ice Bar อืมมีผงกรอบ Crispy Crispy Crunch ก็มีอะไรกรอบๆโรย บาร์ข้างในก็มีสอดไส้สตรอเบอรี่ด้วย ตากีคาชิอืมก็มีสตรอเบอรี่อยู่ในบาร์ด้วย มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อ่าสวยครับ โอ้ถ้าเป็นช็อกโกแลตนี่อันนี้มากอะ dark ออกดำเลยครับ น่าจะเป็นคอนเฟลกด้วยสักอย่างคุบชุบช็อกโกแลตมา บาร์สวย งานข้างนอกดูดีมาก อ่าครับตามรูปเลย ข้างในมีสตรอเบอรี่ อันนี้ก็มีสตรอเบอรี่ให้ตามนั้นแต่ว่าสีอาจจะ ไม่นั่นหน่อยเพราะมันเป็นการโฆษณาหน้าซองกับเนื้อภายในก็มีสาม ก็สาม layer นะ ทั้งช็อกโกแลตด้านนอกที่เคลือบกับ Crispy Crunch แล้วก็ เนื้อวานิลาน่าจะเป็นเนื้อวานิลาสีขาวแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ข้างในครับตามโฆษณาเลย อืม โอ้โห เนื้อข้างในไอศกรีมกับสตรอเบอรี่ใช้ได้ครับ แต่มาเจอช็อกโกแลตกับ Crispy Crunch นี่เหมือนกับ หวานมากเหมือนกินน้ำตาลกรวดเลย หวานขึ้นปี๊ดเลย ตัวไอ้นี่ข้างนอกหวานมาก จัดเลย ตัวข้างนอกนี่หวานมาก ตัว เจจิบาของลอตเต้ ก็ข้างในไอศครีมปกติแต่ ก็นุ่มก็ได้อยู่แต่ว่าข้างนอกนี่เจอนี่หวานช็อกโกแลตก็ไม่ขมครับเม็ดดำนี่คือไม่ขมหวานอย่างเดียวเลย มาสายหวาน ส่วนอันนี้ อ่านว่าคูโคกุมาบาก็คือโคกุมานี่คือมันเทศนะครับ มันเทศแต่ถ้าเป็นมันมันหวานมันสีเหลืองๆเนื้อสีเหลืองแบบนี้จะเป็นโฮบักโคกุมาก็คือ มันฟักทอง ก็จะไปทำไส้พิซซ่าก็เหมือนกันก็จะใช้พิซซ่าก็จะมีหน้าอ่ามันเทศด้วย แต่อันนี้เป็นอ๋อ sweet potato มันหวาน sweet potato ice นี่ภาษาอังกฤษทับอยู่ในนี้ครับไม่สังเกต อืมอืมคุณน่าจะแปลว่าหวานตัวนี้คุณโคกุมา คุณโคกุมาบา ยี่ห้อเป็น อ๋อเซจู เป็นของเซจูครับยี่ห้อ เซจูมุมเล็กๆนิดเดียว โนรุนโนรูโนโนรุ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 นกุลโคกุมาบาอืม มาดูข้างในกันครับ ผมไม่ได้ใช้กรรไกรแล้ว อ่าสองสีตามรูปเป๊ะเลย นี่สีเนี่ย สีสองสีครับ ก็ลักษณะเป็นเหมือนเปลือกมันเทศเปลือกมันเทศสีม่วงแล้วก็เนื้อสีเหลืองอืม ก็ให้เครดิตตามนั้นอันนี้จะชิมอ๋อมีมีสอดไส้กำลังจะตัดสองด้าน ข้างในมีเนื้อ อืม อันนี้ ไอศครีมมันเทศเลย กินมันเทศอันนี้ได้ เหมือนไอศกรีมเผือกบ้านเราประมาณนั้นคือแบบให้รสชาติแบบนั้นตามนั้นเลย ได้ ก็นุ่ม แล้วก็ให้ตรงตามตามซองตามถุงที่ว่าเลย อันนี้เป็น นกชามารูก็เป็น green tea มารู green tea นกชาคือชาเขียว green tea มารู ยี่ห้อมารูเออเป็นของมารูแต่ของแบรนด์นี้เหมือนเดิมไฮไต ไฮไต green tea ก็จะไปซ้ำกับที่เป็นถังใหญ่ตัว ตัวถังใหญ่ที่เป็น green tea ช็อกโกแลตอืมอันนั้นเดี๋ยว ล็อตสุดท้ายที่จะรีวิว อ๋อมาเนื้อเดียวเลยครับ green tea อืม เขียวขึ้นจมูกเลย กินชาแรงมาก แรงกว่าชาที่ต้มอีก เอ่อ <laughs> นกชามารูใครที่ชอบ ใครที่สายเขียวนะชอบชาเขียวนะอันนี้เน้นมากมาแรงมากชานี่ขึ้นแบบ ขึ้นถึงจมูกเลยรู้เลยรู้สึกเลยคำแรกที่อมไปนี่รู้เลย อันนี้ก็เป็น สคูริยูสคูริยูบาตั้นกี ตั้นกี and ซากวา ตั้นกีคือสตรอเบอรี่ซากวาแอปเปิลครับผม ชัดเจนอันนี้สองอย่าง ยังอยู่ในราคาห้าร้อยอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ที่กองอยู่นี่คือไอศครีมราคา แท่งละห้าร้อยวอนอ๋อเป็นเกลียวสวยสีชมพู มาสายสตรอเบอรี่แต่ว่าแอปเปิลไม่มีสีอ่ามีให้มีให้ครับผม มีให้แอปเปิลก็มาแอปเปิลอยู่ข้างในสตรอเบอรี่อยู่ด้านนอกอันนี้ล้อมไปเลย อ่าสวย ของแบรนด์ลอตเต้ ก็ อันนี้คือทานไม่หมดนะชิมแค่นี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเพราะว่ามันมันเยอะจริงๆ อืม โอ้ ก็ปรากฏว่าแอปเปิล แอปเปิลที่อยู่ข้างใน อ่ากลบสตรอเบอรี่หมดเลยเป็นกลิ่นแอปเปิลครับ หวาน อืม ก็ยังดีที่ได้กลิ่นแอปเปิลมากถ้าไปไกลกว่านี้คือ ยาเหมือนอันสตรอเบอรี่อันแรกๆเลย อันนี้เป็นลอตเต้เหมือนกัน Rich Milk Ice Bar ไอศครีมนมนั่นแหละครับ จริงๆต้องมีคำว่าถ้านมนี่แต่เขาก็ใช้ภาษาของอังกฤษนะ ถ้าถ้านมจริงๆก็คือ อูยูแปลว่านมแต่นี่เป็น milk ก็คือ milk ที่เป็นคอควาย M I L K ภาษาอังกฤษบ้านนี้ก็จะแยกเป็นสองพยางค์ milk ก็เป็น milk แต่จริงๆก็ใช้คำบ้านเขาคือ อูยู อูยูแปลว่านม นะครับคำว่า อู ยู มี อู ยู สองเปอร์เซ็นต์ ใส่ อู ยู สองเปอร์เซ็นต์ ก็บอกทุกอย่าง ขนาดเท่าไหร่แล้วก็จำนวนกิโลแคลอรี่ที่ที่มีในในบรรจุภัณฑ์ว่าทานหมดนี่จะได้กี่กิโลแคลอรี่นี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่ ก็บอกชัดเจนครับ ต้องป้ายสคบบ้านเขาโอ้โหสีสวยมากสีขาว เริ่มนิ่มแล้ว <laughs> หลังๆมาจะทานได้หรือเปล่า อืม อันนี้นุ่ม นุ่มแบบนมเลยไอศกรีมนมเลยชัดเจนนุ่ม หวานเข้าท่า หวานกำลังดี นุ่มมาสายนม อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง อ่านว่า อุกดงจา อุกดงจาก็มีสามตามรูปก็จะมีของลอตเต้นะครับอันนี้ ลอตเต้มีนมมีอ่าเขาเรียกอะไรคุกกี้ คุกกี้สอดไส้แล้วก็มีช็อกโกแลตกาน่า อันนี้เป็นแบรนด์ในเกาหลีที่เห็นขายอยู่ประจำ โอเคมาดูกัน เปิดฝั่งไหนฝั่งนี้มาด้ามจับอยู่นี่ เอ้าไม่ขาด อ่าดูข้างนอกสีขาวหมดนะครับแต่มีข้างในมองเห็นอ่าเป็น two-tone เป็นอะไรนะ see through see through ก็จะโผล่มาหน่อยๆนั่นไง โอ้สวยมากข้างในเป็นช็อกโกแลตเต็มๆจริงๆแบบเน้นๆเลย เป็นแบบหนาๆเลยเป็นก้อนๆเลยไม่ใช่แบบเล่นๆเลย อืม ห้าร้อยอันนี้ ถือว่า งานดีมาก เพราะว่า ช็อกโกแลตข้างในก็คุ้มแล้วแท่งนี้ห้าร้อย ไอศกรีมข้างนอกช็อกโกแลตข้างในอีกห้าร้อยนี่ หายากมากในราคานี้เพราะช็อกโกแลตแท่งหนึ่งก็เกินแล้ว ไหนๆก็ช็อกโกแลตแล้วก็ตามมานี่เลย Rich Choco Bar ของ อ่าซอจู ซอจูไม่ใช่เซจูซอจู ก็เป็น ชื่อโซโคโซโคลีชิบาโซโคลีชิบาอ๋อเป็นตามตามภาษาอังกฤษเลยเป็นโชโคริชชี่ก็คือ rich นะโชโคริชบาร์ rich นี่แปลว่ารวยหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้อันนี้เริ่มละลายแล้วครับ รู้สึกว่าเราจะช้าแล้ว ต้องเร่งแล้วล่ะ เร่งสรุปอ่านี่ตัดออกมาแล้ว ข้างในเป็น เป็นเรียกอะไร เป็นช็อกโกแลตชิพ ที่ตัดแล้ว เขาตัดมาให้แล้ว เป็น choc chip ใช้ได้ช็อกโกแลตมานี่เลยครับมาเต็มเลย มีผงช็อกโกแลตแบบข้อข้อหัก ประมาณว่าสไลด์สไลด์อืมสไลด์เป็นแผ่น ได้อยู่ อันนี้จะบอกว่าถ้าจะบอกว่า ปกติผมเคยทานแล้วตัวนี้ก็ อันนี้คือตัวพีค อันนี้เป็น เมโลน่าเหมือนกัน อันนี้เป็นเมลอน เมโลน่า melon flower ice bar อันนี้คือรูปเมลอนเต็มๆเลย ปกติ ถ้าเห็นก็ถ้าเขาเอามาให้ก็ถ้าแกะมาให้ก็จะแย่งกันแท่งนี้แหละ ถ้าส่วนใหญ่อาสวยครับเหมือนมังโก้เมื่อกี้ เหมือนตัวมังโก้แต่สีเขียวอันนี้สีเขียว สายเขียวอีกอันหนึ่งจากชาเขียว แต่อันนี้ อือหือ อันนี้เด่น โดยความเป็นส่วนตัวคืออันนี้เด่นมาก เด่นกว่าลักษณะของแตงโมเมื่อกี้ยังไม่เท่าอันนี้แตงโมนั้นก็ไปอีกในอีกแนวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้คือ มาแบบว่า อร่อยนุ่มหอม ตัวนี้ ของบิงคิเลเหมือนกันเมโลนาสีเขียวนะครับ อย่ามองผิดนะสีเขียวมันมีอีกตัวหนึ่งที่เขียวเหมือนกันแต่ว่าเป็นหนกชา แต่คนละยี่ห้อนี้ไฮไต อันนี้เป็นเมลอนอันนี้ชาเขียว สังเกตมันจะมีรูปชัดเจนอยู่แล้ว แต่ราคาไม่หนีกันบางมาถ้าเราซื้อมาใหญ่ๆมันก็อาจจะได้ราคาต่ำกว่าห้าร้อยไม่แน่ใจมันจะมีหรือเปล่าทุกวันนี้ เพราะแบบ ราคาสินค้าตอนนี้มันปรับขึ้นหมดแล้ว ตามค่าแรงขั้นต่ำค่าครองชีพ อันนี้เป็น ช็อกโกแลต อ่านว่า มีเป็นภาษาเกาหลีอย่างเดียวอาโพ อาโพคาโท ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อืม อืม กาแฟ ชัดเจน กลิ่นกาแฟหอมมาก ขมด้วย แล้วก็ตัวเนื้อครีมเนื้อครีมเป็นสอง layer กาแฟเคลือบไว้ด้านนอก เนื้อครีมสีขาวข้างในนุ่มดีอือฮึ ก็ กาแฟนี่สำหรับคนชอบไอศครีมกาแฟตัวนี้ น่าสนใจ อร่อย สำหรับคนชอบรสกาแฟ นี่อ๋อนี่กาแฟอีกตัวหนึ่งกาแฟตามมาเลย ของลอตเต้ แบรนด์ลอตเต้ครับ แบรนด์ลอตเต้กาแฟโอ้มีเป็นลายแบบลายเสือด้วย ดูของจริงจะลายหรือเปล่า อ๋อใช่จริงด้วยแต่ว่ามันก็ไม่เต็มทั้งแท่งแต่ว่าก็ให้มาครับ เป็น layer เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น mix แบบลายๆเหมือนลายไม้ประมาณนั้น ก็มีอ๋อมีกาแฟกับช็อกโกแลตผสมกันอันนี้น่าจะได้เปรียบอันเมื่อกี้เมื่อกี้กาแฟอย่างเดียวแต่นี่เป็น กาแฟช็อกโกแลตแล้วก็ไอศครีมโอ้แต่สีแต่สีเป็นเนื้อกาแฟนี่แรงมาก อืม อันนี้นุ่มครับอันนี้นุ่ม แต่ไม่โดนไม่โดนตรงจุดที่เป็นช็อกโกแลต ขอเพิ่ม ไม่แน่ใจ อืม เป็นช็อกโกแลตครับ ตรงสีน้ำตาลเป็นช็อกโกแลตออกหวาน ก็จะอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้ กาแฟจะอ่อนกว่า กาแฟจะไม่ไม่สู้ตัวเมื่อกี้ จะได้น้อยกว่า แต่รสชาติก็ กลางๆ ให้กลางๆไม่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 แรงมากไม่เด่นมากก็ได้ตรงที่ว่ามีช็อกโกแลตเข้ามาต่างจากตัวเมื่อกี้ และที่ชุบแกะ หมดแล้วในในสกูลแท่งอันนี้ก็อ๋อนี่โอ้ลืมลืมลืม อันนี้ บีบีบิ๊กบีบีบิ๊กบีบีบิ๊ก red bean ก็คือถั่วแดงถั่วแดง ice bar บีบีบิ๊ก ก็เป็นของบินเคเลเหมือนกัน ตัวนี้ในตระกูลแท่งจะไม่เหมือนใครเพราะว่าเขามาไม่เหมือนใครแท่ง แท่งกลมครับ นี่แท่งกลม ก็คือไอศครีมถั่วแดงบ้านเรานั่นแหละ ตัวนี้ก็หน้าข้างในมีถั่วแดง เกาหลีอาหารเนี่ยเป็นถั่วแดงขนมถั่วแดงเยอะมาก นุ่ม อือฮึ ได้ ถั่วแดงบ้านเรา แต่ก็ อาจจะดีกว่า ผมว่านุ่มกว่าบ้านเราหน่อยๆของเขาคือเขาบดบดเนื้อถั่วด้วยไม่ใช่มีมีแค่ถั่วอย่างเดียวบดเนื้อถั่วเข้าไปผสมด้วย ตัวนี้เป็นแบบ push up เป็นป๊อปอะเนาะ บ้านเราก็คือขนมป๊อป องุ่น หวานเย็นหวานเย็น โพโด องุ่นครับ ก็ธรรมดา เขียนว่าพรีเมียมด้วยแต่ว่า ก็บ้านเราก็ได้ได้เหมือนกัน ของไอ้ที่เป็น push up แบบนี้ก็คือได้เหมือนกันแต่เจ้านี้ก็คือแบบวิธีการเปิดไม่ธรรมดานะ บอกให้ดึงมีมีที่ให้ดึงฮะ ก็แพ็กเกจไม่ธรรมดา ดึงตรงนี้แล้วก็เปิดแต่ว่าเราจะเปิดจากด้านบนเหมือนเดิมไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า อ่าเปิดด้านบนไม่ได้ครับ ไม่ยอมเลยครับ ต้องเปิดตามของเขา ฉีกตามนี้เราถึงจะเปิดได้โอ้แรงมาก นะโอ้โหเป็นแบบนี้ครับต้องเปิดแบบนี้อย่าดึงด้านบนดูทางลูกศรได้ ทานแบบนี้แล้วกัน พีช เป็นลูกพีชครับ ยี่ห้อไฮไต ก็เป็นพีช พีชี ก็เขียนว่า พล พลาโพ พลาโพ พลาโพพีชพีชีอือฮึ อืม ธรรมดา มีกลิ่นเฉยๆ ก็ในบรรดาห้าร้อยนะครับ สรุปแล้ว เห็นราคามาก็กลุ่มห้าร้อยนี่เราตัดมารวม ก็จะยกให้ตัว ที่ work ที่สุด ที่เห็นว่าแบบรสชาติมันได้ที่สุดก็คือจะเป็น เมลอน ตัวนี้มาเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่านุ่มแล้วก็ กินเมลอนได้แล้วก็มีเหมือนกับว่าเอาเนื้อเมลอนมาปั่นทำไอศครีมจริงๆ ตัวนี้คือเบอร์หนึ่ง ส่วนอันที่สอง ถ้าเป็นนมช็อกโกแลต ตัวที่ผมดูเมื่อกี้ ตัวที่ว่าคุ้มค่าเป็นตัวนี้ครับ ที่มันสอดไส้ด้านในก็ทำมาให้แบบว่า ลงทุนมาก งานแบบเนียนมาก ข้างนอกหุ้มช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนั่นปกติจะเห็นแต่อ่าช็อกโกแลตหุ้มข้างใน หุ้มวานิลหุ้มหุ้มไอศครีมแต่นี่ไอศครีมหุ้มช็อกโกแลตแท่งอือฮึ ก็เริ่มละลายแล้ว เบอร์สามก็อีกอีกเบอร์นึงแล้วกัน เพราะว่าเขาได้ เบอร์ที่สามเป็น ตัวนี้ครับเป็นกาแฟ ตัวกาแฟตัวนี้ ก็คือกลิ่นกาแฟก็คือสมบูรณ์มากออกขมออกนี่แต่ว่าเรารู้สึกเหมือนว่าเราทานไอศครีมกาแฟ ตัวนี้ได้เลยในราคาห้าร้อยวอน อ่า สิบ สิบสามบาทบ้านเรา ก็เบอร์สี่ก็เป็น green green tea เพราะว่าก็ให้รสที่อันนี้ ปกติอืมแต่ถ้าเป็นพวกสดชื่นก็นี่ครับธรรมดา พวกสดชื่นมันหวานพวกนี้ได้สตรอเบอรี่ โอเคครับผมตัวนี้อันนี้จบกลุ่มเอ่อห้าร้อยวอนนะครับ